สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมวันนี้เราพามาเจอของดีของหายากนะครับ คือว่านจูงนางดอกสีเหลืองครับผม นี่นะครับว่านจูงนางดอกสีเหลืองสวยงามมากคุณผู้ชม แล้วก็ต้นใหญ่ด้วยนะ นี่นะครับ ว่านจูงนางของเราโอ้โหปกติเราก็จะเจอสีขาวเนาะแต่เขาบอกว่าในตำราจะมีสีขาว สีเหลือง สีชมพูนะครับ แต่ผมเคยเจอเฉพาะขาวกับเหลืองยังไม่เจอชมพูเนาะคุณผู้ชมเนาะนี่นี่นะครับ เขาก็จะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้นะครับว่านจูงนาง ส่วนใหญ่เขาจะชอบอยู่ตรงเนินใกล้ๆต้นไม้นะครับ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าโคนปลวกนะครับ จอมปลวก เขาจะชอบอยู่มากๆเลย ว่านจูงนางนะครับ ความเชื่อตั้งแต่โบราณเขาบอกว่าเป็นว่าน เมตตามหานิยมนะครับ เป็นว่านมหาเสน่ห์นะ ใครที่ค้าขายนะครับ ค้าขายทำธุรกิจ หรือว่าเกี่ยวกับบริษัทอะไรต่างๆ นานาเขาจะชอบปลูกไว้หน้าร้านนะครับ จะช่วยเรื่อง ให้คน นิยมชมชอบนะครับ แล้วก็เรียกทรัพย์เรียกเงินเข้ามาในร้านนะครับคุณผู้ชม หรือใครที่อยากให้คนรักคนหลงก็ปลูกไว้หน้าบ้าน หรือว่าพกเจ้าตัวดอกว่านจูงนางติดตัวได้เลยนะครับ หรือใครที่นะครับ อยากได้เป็นน้ำหอมก็จะมีน้ำหอมว่านจูงนางนะครับ ก็จะมีน้ำหอมว่านจูงนางนะครับ ผมในการเอาไปทำนะครับ เขาจะเอาไปแช่ในน้ำมันจันทร์นะครับ ผม เวลาอยากให้ใครรักใครหลงเขาก็จะไปทานเนาะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเพศเดียวกันนะครับ ก็อันนี้ในตำรานะครับ ผม ปลูกได้เลยหรือว่าจะไปทำเป็นน้ำหอมก็ได้ หรือเอาจะเอาดอกของเขาไปพกติดตัวนะครับ หรือว่าพกในกระเป๋าเงิน เอาไว้เรียกทรัพย์เรียกเงิน ให้คนรักคนหลง ใครที่เอาไปใช้เจรจาธุรกิจนะครับ ก็น่าจะปลูกไว้นะ ดอกเขาจะมีกลิ่นหอมมาก นี่นะครับ ดอกของเขาก็จะร่วงนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้ จะเจอดอกของเขาไปช่วงๆจนถึงกลางหน้าฝน พอหมดกลางหน้าฝนปุ๊บ เราก็จะเจอเฉพาะใบของเขาแบบนี้นะครับ จนหมดฤดูฝน หน้าแล้งก็เขาก็จะเหี่ยวนะครับ หน้าหนาวหน้าแล้งก็จะเหี่ยว ดูสิครับ สวยงามมาก พอมาเจอดอกเขาอีกทีก็จะเป็นช่วงเดือน มีนาเมษานะครับผม เป็นช่วงที่ดอกเขาบาน นี่นะครับ ลักษณะหัวว่านก็จะคล้ายๆว่านพญาอึ่งนะครับ แต่ดอกเขาจะเล็กกว่า กลิ่นหอมนะครับคุณผู้ชม กลิ่นหอมมากๆ